สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องอีสานบันเทิง999ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมอีสานบันเทิง999ค่ะ
เมื่อนี้ผม มานั่งคุยกันกับแอดมินครับช่องอีสานบันเทิง999พากันสิเว้าเรื่องน้องอุ๋งอิ๋ง
แม่นค่ะ
แอดมินรู้จักกันน้องอุ๋งอิ๋งบ่
โอ๊ยมักหลายค่ะฟัง
เอา มักจั่งใดค่อยมักน้องอุ๋งอิ๋ง
อันมักในความสามารถของเลาแหมค่ะเลา เก่งเป็นเด็กน้อยที่เก่ง
เก่งจั่งใดคือว่าเก่ง
เก่งก็คือสามารถ แบบสะกดจิตท่านผู้ชมให้มาแบบ ฟังเจ้าของอิหยังจั่งซี้แหมค่ะ
ใช้คำว่าสะกดจิตเลยบ่
ใช้คำว่าสะกดจิตเลยค่ะ
สะกดจิตเลยแม่นบ่มันสามารถสะกดจิตสะกดอารมณ์คนให้มาอยู่กับเจ้าของได้
แม่น แม่นค่ะถือว่าเป็น
เกิดความรักความแพงได้
แม่นค่ะเป็นเด็กน้อยที่มีความสามารถมากมาก คิดว่าเป็นแม่ฮันนี่กลับชาติมาเกิดล่ะค่ะ
ที่เขาเจ้าเว้ากันซ่ากันนี่แม่นบ่
แม่นค่ะ
ว่าฮันนี่ศรีอีสานนี่กลับชาติมาเกิด
แม่นโอ๊ย
เอาคันฮันนี่ศรีอีสานกลับชาติมาเกิดเพิ่นก็ไปจุดธูปจุดเทียนหาขอเลขขอเบอร์ได้อยู่ซั่นน่ะ
สะออนหลาย เพิ่นก็ต้องไปให้ความเคารพกับไอ้แม่ฮันนี่ล่ะเนาะค่ะเพิ่นเชื่อในเรื่องแบบนั้น
โอ้เป็นความเชื่อของบุคคลเป็นความเชื่อของบุคคลส่วนบุคคลเฮาสิบอกว่า
ค่ะ แม่นค่ะ
อันข้อยเชื่อจั่งซี้ผู้นี้เชื่อจั่งซั้นบ่แม่นมันต้องเชื่อแบบข้อยนี่มันบ่แม่นเนาะเพราะว่าต่างคนก็ต่างเชื่อของเจ้าของผู้นี้ก็เชื่อจั่งซั้นผู้นี้ก็เชื่อว่าจั่งซี้ศาสนาพุทธก็สอนจั่งซี้คริสต์สอนจั่งซี้อิสลามสอนจั่งซี้แม่นบ่ความเชื่อของคนบ่คือกัน
แม่นค่ะ แม่น ค่ะ แม่นค่ะ
แม้กระทั่งเรื่องผีเรื่องสางเรื่องหยังก็ช่าง เรื่องฮันนี่กลับชาติมาเกิดเป็นอุ๋งอิ๋งนี่คนก็เชื่อผู้ลางคนว่าแม่น
แม่นค่ะ สมัยนั้นแม่ฮันนี่นี่ก็ดังแรงเดะค่ะ
ผู้ลาง ดังแรง
นับว่าเป็นแบบ
อืม
ราชินีหมอลำที่แบบ ซึ่งปัจจุบันนี้นี่ก็มีคนฟังเพลงแม่ฮันนี่หลายคือกัน
หลาย
แล้วก็เอาเพลงแม่ฮันนี่มา
น้ำตาหล่นบนขอบเตียง
แม่น โอ๊ยอันนี้ม่วนหลาย
พี่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิมนั่นบ่
แม่นค่ะขนาดสมัยแต่กี้มันบ่มีเทคโนโลยีที่สิเฮ็ดให้เสียงได้ไพเราะแต่แม่ฮันนี่ก็สามารถถ่ายทอดออกมาได้แบบ
อืม
ม่วนมากเลย
ฮันนี่ศรีอีสานนี่เลาอายุสั้นเดะ เลาเกิดปี 14 2514เลาเสียชีวิตปี2521
อืม อื ม เลาอายุจักปีคะเลา
เอ้ยบ่แม่นเกิด14เสียชีวิตปี35ปี35 อายุ21ปี
อืม
เสียชีวิต
โอ้นับว่าเป็นอายุ
อายุน้อยตอนนี้ผมนี่กำลังเป็นครูอยู่เป็นครูได้5ปี
อายุน้อย อื
เป็นครูได้ 5ปี
ม
บัดนี้กำลังม่วนแต่กี้มันใช้วิทยุเด้
ม่วนค่ะเสียงเลาม่วนอีหลี
เออแต่ก่อนนี่ แต่ก่อนนี่ใช้วิทยุทรานซิสเตอร์เขาสิเปิดนำสถานีวิทยุนู่นนี่นั่นจั่งซี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ไปฟังฮันนี่ศรีอีสานฟังมื้อละ10รอบ20รอบก็บ่เบื่อเดะ
ตอนนั้นนางยังเป็นเด็กน้อยอยู่เดะนางฟังเสียงแม่ฮันนี่เนี่ยโอ๊ยม่วนหลายแล้วมาพอรู้ว่าแม่ฮันนี่เสียชีวิตโดยประสบอุบัติเหตุ
เออ อืม อืม อืม
เสียใจหลายค่ะ แบบเสียดายเสียงเลา
อืม เราก็มักความงามเลาพร้อมเพราะว่าตอนนั้นอายุเราปี35นี่อายุเรา27ปี
แม่นค่ะ อื
แล้วก็ฮันนี่ศรีอีสานอายุ21ปีโอ้ยมักฮันนี่ศรีอีสานมักคักมักหลายมักคักมักแน่
ม แม่น มักคักค่ะเลา
เออ
เวลาเลาร้อง เลารำ เลาเต้นจั่งซี้แบบ อุ๊ย งาม งามคักค่ะ
อืม สมัยตะกี้แฮ่งเวทีแบบพื้นราบชั้นเดียวเนาะคันมาเต้นสมัยเวทีหลายๆชั้นคือคุมื้อนี้ปะโธ่
แม่นค่ะ แฮ่งสิคักเนาะ
คันแม่นมีมือถือมีโซเชียลมี Facebook มี YouTube คือสมัยคุมื้อนี้เนาะแฮ่งสิดังคักฮันนี่ศรีอีสานนั่นน่ะ
โอ๊ย แม่นค่ะ
บัดนี้อั่นแต่กี้ภาษาบ่เห็นภาพอยากเห็นภาพก็ท่าเบิ่งทีวีเด้
แม่นค่ะ
ปีนั้นน่ะอยากเห็นภาพก็ท่าเบิ่งทีวีกว่าสิเห็นเทื่อหนึ่งกว่าเขาสิเอามาออกลางเทื่ออาทิตย์ละเทื่อแต่ว่าวิทยุทรานซิสเตอร์ได้เปิดอยู่จั่งซั้นล่ะเทปก็ยังเป็นเทปคาสเซ็ตอยู่
ได้เบิ่ง แต่ทีวี แม่น แม่น ค่ะ หลายเพลงที่ดังมากมากที่แม่ฮันนี่ร้อง
อืม บัดนี้คนเว้าว่าเป็นฮันนี่กับชาติมาเกิดนี่เสียงคือบ่
เสียงคือค่ะ เสียงคือ
เขาว่าเสียงคือแม่นบ่แต่ว่าเสียงน้องอุ๋งอิ๋งนี่ห้าว
เสียงคือ แม่น
เสียงห้าวเสียงควง
เว้า เวลาน้องอุ๋งอิ๋งอยู่นอกเวที
เออ
หลังเวทีนี่ สิคนละเรื่องกับอยู่หน้าเวทีเดะค่ะ
อืม
อยู่หน้าเวทีนี่เลาสิสะกดจิตท่านผู้ชม เสียงเลานี่ เว้าค่อยค่อยเว้าน้อยน้อยก็เป็น โอ้
คนเราคันได้ฮักแล้วเนาะ
ค่ะ
คันได้ฮักแล้วนี่เฮ็ดจั่งใดก็คันคนลงว่าได้ฮักแล้วนี่เฮ็ดจั่งใดก็ฮักแม่นร้ายก็ฮักแม่นด่าก็ฮักคันว่าได้ซังแล้วมันยิ้มใส่ปานเอาไม้ทางตาพู้นว่า <laughs> บัดนี้คำว่าสะกดจิตนี่มันสำคัญคือเฮ็ดให้ฮักแล้วฮักแล้วเฮ็ดหยังก็ฮักหยังก็เป็นตาเบิ่ง
แม่นแม่นค่ะ <laughs> แม่น โอ๊ย ตารัก
ไห้ก็เป็นตาเบิ่ง
น่าติดตามค่ะ บ่ว่าสิเป็นหลังเวทีน้องอุ๋งอิ๋งนี่
เออ บัดนี้พอน้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงบ่ได้น้องอุ๋งอิ๋งไห้จั่งซี้แหมคนก็มาอุ๊ยว่าซั้นว่าก็ไห้นำเดะบัดนี้ผู้ลางคนน่ะจักเขาไห้เรื่องหยังเดะอันเห็นไห้ขึ้นไปร้องเพลงบางเทื่อมันบ่ได้เนาะเสียงมันแหบมันแห้งแหน่เสียงมันไหลแหน่บางมื้อเพราะน้องอายุยังน้อย17ปี
อืม แม่น ค่ะ แม่น
อันบัดนี้ก็
ประสบการณ์ยังน้อย
เพียงแต่ว่าไอ้เสียงมันได้เพิ่นว่าแก้วเสียงมันได้แต่ว่าการฝึกฝนมันต้องใช้เวลาอีกหลายกว่าสิเก่งเหมือนฮันนี่ศรีอีสาน
แม่น ค่ะโอ้ส่ำนี้ก็ถือว่าคักพอแรงแล้ว
แต่ว่าแก้วเสียงมันได้ บัดนี้พอ เลาได้ดังมาญ้อนเพลงหยังรู้จักบ่เอาเพลงของอั่นฝนลัดดาวัลย์
อื
เพลงอั่นอิหยังเกาะอั่นฮักลาที่ผาแต้มมา
ม อ๋อ
ซึ่งมันอยู่ในกระแสฮักลาที่ผาแต้มนี่เพลงหลายปีแล้วเดะแต่บ่ดัง
อื
บัดนี้พออั่นของปฐมบันเทิงศิลป์ผู้ใดก็คือบิวกิจฉริยามาร้อง
ม ค่ะ
บิวกิจฉริยานี่เป็นคนที่ร้องแล้วก็ <coughs> ดังพอดังขึ้นมาปุ๊บพอบิวร้องเพลงใดก็ดัง
อื ม ค่ะ
บัดนี้พอน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นมาบวกกับอุ๋งอิ๋งขึ้นมาฮักลาที่ผาแต้มพออุ๋งอิ๋งขึ้นมาบวกกับบอสโจเลาเป็นจอมโซเชียลแม่นบ่
ค่ะ
มาปุ๊บคนฟังเสียงเราฟังเสียงมื้อแรกเราก็ขนคิงลุกเดะ
อืมแม่นแม่นค่ะ
คนป๊าดเด็กน้อยอิหยัง
นั่นล่ะ
มาเสียงดีแท้จั่งซี้นะ
เสียงดีอีหลีค่ะ
เสียงดีคล้ายๆเสียงยูกิเพ็ญผกาคือกันเห็นเด็กน้อยยูกิเพ็ญผกาจั่งซี้ฟังเสียงปุ๊บโอ๊ยอิหยังคักแท้หลงใหลใฝ่ฝันเดะอยากเห็นอยากไปถ่ายรูปนำจนได้
อืม อืม อันนี้ติดตาม ติดตามชีวิตประจำวันน้องอุ๋งอิ๋งมาตลอด
ขอบตาดำไป
ขอบตาดำแล้วค่ะ
ว่าแต่ดำฮอดแหล่แม่นบ่
<laughs> ฮอดแหล่
เออบ่ว่าแต่ขอบตาดำฮอดขอบตาแหล่
โอ๊ย อั่น แบบอยากเห็นเลา อยากว่ามื้อนี้เลาเฮ็ดอิหยัง เลาไปอิหยัง โดยเฉพาะแบบเวลาเลาเว้ากับซุมแม่แม่ซุมหยังจั่งซี้
เออ
เลาเว้าตารัก
อืม เออ
เลาบ่ หน้าเวทีกับหลังเวทีเลาก็สิตารักคนละแบบ
ผมก็แปลกใจคือกันเดะว่าเอ้า อัน เพิ่นเอาบอสโจเพิ่นเอาอุ๋งอิ๋งนี่เนาะผู้ใดไปถ่ายอุ๋งอิ๋งจั่งซี้แหมถ่ายอุ๋งอิ๋งอิริยาบถต่างๆในวงจั่งซี้ คนก็นำเบิ่งบ่ว่าสิเป็นช้างจักรพันธ์กับน้องไดมอนด์
ค่ะ
กับทุกไผก็ช่างเดะ
อืม
ในวงไปถ่ายอุ๋งอิ๋งจั่งซี้ผมไปเบิ่งในเบิ่งเป็นแสนวิวบอสโจลงแต่ละคลิปน่ะแค่กิจกรรมกิจวัตรประจำวันของเขานอนก็พากันไปถ่ายจั่งซี้ก็ยังเห็นอยู่เดะไปก็ยังคนก็ยังเบิ่ง
โอ้ อืม ญ้อนว่าความตารักของเลาบารมีเลา
ความเป็นตาฮักบารมี
ค่ะ
บุญวาสนาคนบ่คือกันเพิ่นว่าแข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งบ่ได้
บุญวาสนาแม่น แม่น น้องอุ๋งอิ๋งนี่วาสนาด
เออ แข่งเรือแข่งพายก็พอสิแข่งได้
ี แม่นค่ะ
แต่บุญพาวาสนาบ่ได้บัดนี้อุ๋งอิ๋งนี่มาอยู่บ่ทันพอคาวเดะ เดือนกว่า
เดือน เดือนกว่า
ได้มาลัยเป็นล้านกว่า
แม่นค่ะ
ไทเฮานี่โอ้ยเป็นครูแม่นบ่แอดมินนี่เป็นครูบัดนี้เงินเดือนเก็บพอล้านไป
ค่ะ บ่ค่ะ
เป็นครูจักปี
<giggles>
เป็นครูได้กี่ปี
เป็นครูได้14 ปี
14 ปีมีเงินเก็บพอล้านไป
บ่ค่ะ
<laughs> พี่น้องแอดมินเป็นครูผู้สาว
<laughs>
เป็นครู14 ปีแล้วเก็บเงินบ่ได้พอล้าน
เก็บเงินบ่ได้พอล้านค่ะ แต่น้อง
ใครก็บ่มีหนี้สินตืมอีก
ค่ะ
เออใครบ่ไปหนี้ธ.ก.ส.พร้อม <laughs>
แต่น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาเดือนกว่า
เดือนกว่าเป็นเงินเป็นล้าน
โอ
บวก๊กับเรามาปุ๊บนี่ปุ๊บเนี่ย
ย สะออนคัก
เรามี story ของเราแม่เราบอกว่า ไปอยู่อั่นก่อนสิมานี่เพิ่นไปบนฮันนี่ศรีอีสาน
อืม
คือก่อนสิบนนั้นนี่เพิ่นก็ไปไหว้ฮันนี่ศรีอีสานมาก่อน
อื
อันไปไหว้ฮันนี่ศรีอีสานมาเพิ่นก็ได้เงินไปเฮ็ดเรือนสองเทื่อพุ่นเด้เลขสามตัวไปจับลูกปิงปอ้งนะเทื่อเลขสามตัวจนได้เฮ็ดเรือน
ม โอ อ๋อ
พอมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เพิ่นก็บอกว่าก่อนสิมาอยู่สาวน้อยไปเฮ็ดหยังแหน่ไปไหว้ฮันนี่ศรีอีสานว่าให้ได้ขึ้นหมอลำคณะใหญ่
อื ม
เออ
อ๋อ
ซึ่งบัดสุดท้ายก็มาได้ขึ้นหมอลำคณะใหญ่อีหลี
จักแม่นวาสนาเลาคักเนาะ
มาอยู่กับบอสโจพอมาปุ๊บเพิ่นก็มาเล่าให้บอสโจฟังจังซี้นะ
นั่นล่ะ อื
มันก็เป็น story เชื่อมโยงกันกับฮันนี่ศรีอีสาน
ม
คนเฮามันบุพเพจะกตปุญญาตา คนมีวาสนาต่อกันมาก่อนเด้
แม่นแม่น
มันค่อยผูกพันกันมาผนวกกับไหว้สองเทื่อจับปิงปองกันเลขสามตัว พอมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ ไปเล่าให้บอสโจฟังว่าเคยไปไหว้ฮันนี่ศรีอีสานมาก่อน
อื ม
พอเราไปจับลูกปิงปองสองงวด
อืม
ถูกสองงวดงวดที่สามเราบ่ได้จับเด้เราได้จับลูกเดียว
แต่ว่าก็เป็นนำวาสนาเดะ
อืม
เลาไปสมัครอยู่ไอ้นำไอ้ค่ายจอห์นนี่มิวสิก
อืม
แต่ค่ายจอห์นนี่มิวสิกก็บ่ได้รับเลา
เออมันเป็น
แต่พอมาหา ไอ้บอสโจ
บอสโจก็บ่รับทันทีเด้ตั้งโดน
แม่น ก็มาเปิดเบิ่งเปิดเบิ่งเมสเซจ
ตั้งโดน เออมาเปิดเบิ่งซื่อๆตั้งโดน มันเป็นจังหวะชีวิตของคนสองคนสิได้มาพ้อกันเนาะ
แม่นค่ะแม่น
มันเป็นจังหวะบางที่มันนี่บางที่นี่มันต้องรอเวลาของมันเด้พอเวลามันมาปุ๊บเวลาวาสนามันต่อกันมาปุ๊บนี่กินท่านนำกันมา มาพ้อกันปุ๊บกับบอสโจนี่สมมุติว่าความเชื่อของเฮาแต่กี้คือถ้าคนเฮาเนี่ยไปเก็บดอกไม้ต้นเดียวกัน
อืมค่ะ
ไปไหว้พระ วัดเดียวกัน
ค่ะ
หรือเก็บดอกไม้ต่างต้นไปไหว้พระวัดเดียวกัน
ค่ะ
นั่นคือคนเฮามันมีบุญวาสนากันมาก่อนเคยสร้างบุญสร้างวาสนากันมาก่อนฮอดมื้อ หะอิหยังห้ามก็บ่อยู่
แม่นคือนักร้องบางคนเนี่ย
ถึง เออ
ไอ้ ร้องมาหลายปีแต่ก็บ่ดัง
บ่ดัง
แต่น้องอุ๋งอิ๋งใช้เวลา
อืม
แค่เดือนกว่า
คือกันกับฮักลากับผาแต้มเนี่ยฮักลาที่ผาแต้มของฝนลดาวัลย์เราก็ร้องไว้ตั้งโดนเด้ เราก็บ่ขึ้นพ่อบิวจิตรฉรีญามาร้องเรตติ้งก็ขึ้นอุ๋งอิ๋งก็มาร้องคนก็ขึ้นไปเบิ่งของเราเด้
อืม โอ
ไปเบิ่งแล้วก็ขึ้นเป็นล้านวิวคือกันเพราะนั้นแล้วนี่คือกันพ่ออุ๋งอิ๋งเอามาร้องปุ๊บก็ขึ้นเป็นล้านวิวเขาก็ตามเบิ่งต้นฉบับคือกันฝนลดาวัลย์เห็นบ่นี่คือว่าคนว่าจังหวะวาสนามันรออยู่
้ อืม นั่นล่ะ
มื้อใดคือเฮาปลูกต้นไม้จังซี่แหมฮอดมื้อมันสิออกหน่วยออกผล
สะออนความสามารถเนาะ อืม
มันสิได้ผลผลิตออกมาแล้ว
ค่ะ
ฮอดมื้อปุ๊บมันสิบรรจบกันเป๊ะ
อืม
ออกมาเลยเฮาบ่ต้องไปเร่งบุญเร่งวาสนา
แม่นบ่คะ
น้องอุ๋งอิ๋งนี่ สมัครกับบอสโจมาตั้งโดนเด้
อืม
บัดนี้เล่าก็บ่ทันกดเบิ่งฮอดมื้อเป็นหยังเขากดเบิ่งพอกดเบิ่งมาปุ๊บ อุ๋งอิ๋งก็บอกว่าสิมาเฮ็ดให้พ่อโจนี่ดัง
อื
หลายกว่าเก่าจังซี้สุดท้ายก็ดังหลายกว่าเก่า
ม แม่นแท้ๆเนาะแม่นความเลาเว้าเนาะ
เราเฮ็ดมื้อหนึ่ง
นี่ล่ะฟังแล้วก็ขนลุกเดะค่ะขนลุก
เราเฮ็ดมื้อหนึ่ง10กว่าคลิป10กว่าคอนเทนต์
อืม
คนก็เบิ่งเป็นแสนคือเก่า
เนาะคนติดตามนี่โอ๊ยหลายคักสะออนบุญวาสนาเลาคักทั้งบอสโจทั้งน้องอุ๋งอิ๋ง
แอดมินนี่เคยตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่
เพิ่งมาตามตอนที่มีน้องอุ๋งอิ๋งน่ะค่ะ
โอ้แต่กี้บ่ได้เบิ่งแม่นบ่
บ่ได้เบิ่งค่ะ
โอ้แต่กี้บ่ได้เบิ่งเพิ่งมาเบิ่ง
พอมาเห็นน้องอุ๋งอิ๋งนี่อุ๊ยสะออนหลายแบบมีแรงบันดาลใจว่าป๊าด
ก็เลยกลายเป็นแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปในตัวเลย
แม่นเป็นแฟนคลับไปในตัวเลยค่ะแบบติดตามตลอด
เออ
แบบพลาดบ่ได้เลย
มันก็สมกับอุ๋งอิ๋งเว้าได้ว่าจะมาทำให้พ่อโจนี่ดังขึ้นกว่าเดิมเนาะ
อืมแม
ก็เป็นวาส่นาที่เพิ่นสิสร้างบารมีนำกันมาก่อน
นๆ แม่นค่ะ
เป็นมีบุญวาสนานำกันมาก่อน บัดนี้ตอนนี้คนก็มีดราม่าให้กันเด้คนก็มีดราม่าว่าอุ๋งอิ๋งนี่เป็นแม่ฮันนี่กลับชาติมาเกิดบ่ จังซี้สิเป็นราชินีหมอลำบ่จังซี้เนาะซึ่งก็เป็นธรรมดาของโลกเนี่ย
แม่นค่ะอัน
ต้องมีนินทาสรรเสริญเนาะ
แม่นค่ะก็
ต้องมีเว้าบัดนี้ซึ่งน้องก็เป็นผ้าขาวอันบริสุทธิ์อยู่ นี่คนก็วิจารณ์เป็นของธรรมดาแฮ่งวิจารณ์แฮ่งดัง
แม่นแม่น
คนไปเว้าคนไปวิจารณ์อันมันเลขเราสิบ่ถูกงวดที่3ผู้ลางคนก็ว่าเห็นบ่งวดที่3บ่ถูกบางคนก็บอกว่ามันสิถูกจังได๋เขาให้ผู้ชายจับสองคนยายเสื้อแดงพุ่นน่ะเป็นคนให้จับคันให้อุ๋งอิ๋งจับเบิ่งดูจับทั้ง3ลูกเบิ่งดูมันต้องถูกละ2ลูกคนก็ยังเชื่อมั่นจังซั่นอยู่
อืม
จังซี่แหม
อืมค่ะ
นั่นล่ะเพราะแล้วนี่ก็อุ๋งอิ๋งเป็นคนมีวาสนา พ่อก็เป็นพ่อน้าเด้
อืม
พ่ออีหลีเลาก็เสียชีวิตไปแล้วนี่พ่อน้าพ่อเลี้ยงขึ้นมาใหม่พ่อเลี้ยงเลาก็เบิ่งแยง
อืม
ปานลูกเจ้าของลักษณะเดียวกับยูกิเพ็ญผกาเด้
เนาะ
ยูกิก็เป็นพ่อเลี้ยงเหมือนกัน
ฟังแล้วก็ขนลุกเนาะแบบชีวิตเลาน่ะโอ๊ยสะออนคัก
ชีวิตนั่นล่ะ บัดนี้บอสโจก็สิไปเฮ็ดอันมือให้เลาเด้
อื
บอสโจก็สิไปเฮ็ดมือข้างหนึ่งเลาฟ้อนบ่งาม
ม อ
มือหนึ่งเฒ่าแม่สุภาพว่าคือบ่ฟ้อนจั่งซั้นจั่งซี้จั่งซี้นะ
ืม ค่ะ
มืออุ๋งอิ๋งก็บ่งาม
ค่ะ
คนเว้าเนาะ
ค่ะ
บัดนี้บอสโจก็สิลงทุนเฮ็ดให้ เห็นบ่
อืม
คนเรา นี่ก็คือความสำเร็จของชีวิตของคนมันมีมื้อของมันอยู่
ค่ะ
ถ้าบุญวาสนามาถึงแล้วสำเร็จอย่างแน่นอน
เพลงอั่นหอบฝันมาหลังฮ้านน่ะเนาะเป็นแรงบันดาลใจเป็น ของคนหลายๆคนเดะค่ะที่แบบมีชีวิตที่ลำบากแล้ว มาได้มีโอกาส คือในเพลงเนี่ย ฟังแล้วก็ขนลุกตลอดเลยค่ะแบบ
บอสโจเลาว่าบ่ได้แต่งให้อุ๋งอิ๋งเดะแต่งไว้แต่เก่าแล้ว
อืม โอ
บัดนี้พอแต่งไว้แต่เก่าปุ๊บอุ๋งอิ๋งเข้ามามันไปจบกันพอดีแหมเป๊ะ
้ นั่นแหล้ว
เออหั่นล่ะ บัดนี้
เข้ากับชีวิตหลายๆคนบัดเนี่ย
เข้ากับชีวิตหลายคนหอบฝันมาหลังฮ้านโอ้โฮ
ค่ะ
ลักษณะเขาบอกคล้ายกับพุ่มพวงเหมือนกันพุ่มพวงก็มาสมัครหลังเวทีอย่างงี้แหละสุดท้ายก็ดัง
อื ม
เห็นไหม
นั่นล่ะเนาะค่ะโอ
หั่นล่ะ คนก็เว้าให้จั่งซี้ล่ะมื้อนี้เราสนทนากันเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคลิปแรกของแอดมิน
้ ค่ะ
แอดมินก็เฮ็ดคลิปแรกเนาะจั่งใดก็อยากให้แฟนคลับแฟนเพลงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
ซอยกัน
ค่ะก็ขอฝาก คลิปนี้ไว้
ให้ซอยติดตามแหน่เพิ่นเป็น
ค่ะ ค่ะ
อันฝีมือก็ฝีมือใหม่เฮ็ดช่อง
<chuckles>
YouTube ใหม่
ค่ะ
ครับผมก็ มาซอยเฮ็ดเนาะ
ค่ะ ขอว่ามักน้องอุ๋งอิ๋งล่ะถึงอยากเฮ็ดล่ะค่ะอยากมาเว้าอยากมา
ครับ
ไอ้ บรรยายให้พี่น้องได้ฟัง
อยากกล่าวถึงในแง่มุมต่างๆของมุมมองของอันช่องอัน
ค่ะ
อีสานบันเทิงนี่เนาะ
ค่ะ
ของแอดมินอีสานบันเทิงเลาเป็นคนมักความบันเทิงคนเรานี่เบิ่งบันเทิงไว้จิตใจสิได้
แม่น
สบายๆอย่าไปซีเรียสเครียดเซ็งเนาะ
ค่ะ
มองทุกอย่างให้มันสบายๆ
น้องอุ๋งอิ๋งก็คือแรงบันดาลใจของคนที่ มี สิเอิ้นได้ว่ามีความทุกข์ ทุกข์กายทุกข์ใจอิหยังต่างๆก็มีแรงบันดาลใจให้สู้ชีวิตต่อไป ค่ะ
แสดงว่าแอดมินก็สู้ชีวิตจั่งซั้นนะ
สู้ชีวิตคือกันค่ะสู้ไผสู้มันค่ะ
แอดมินนี่ก็กำพร้าพ่อเนาะ
ค่ะแม่นแม่น
แอดมินก็กำพร้าพ่อ
แม่น
บัดนี้อุ๋งอิ๋งก็กำพร้าพ่อแต่มาได้พ่อใหม่แม่นบ่รู้มันสอดคล้องกันบ่คนเรา
แม่นค่ะ ค่ะ แม่น
คนเรามันสอดคล้องกันเดะคนกำพร้าพ่อคือกันแอดมินก็ได้
ค่ะพอมาเห็นน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็เลยแบบโอ๊ย
นั่นล่ะมันตรงกับชีวิตเจ้าของส่วนหนึ่ง
ค่ะเราต้องสู้ชีวิตสู้ค่ะ
เอาเราเว้ากันมาโดนแล้วบัดนี้ ก็ขอให้น้องอุ๋งอิ๋งนี่เจริญก้าวหน้าหน้าที่การงาน
ค่ะ
เป็นราชินีหมอลำ
แม่น ค่ะ
เนาะเป็นราชินีหมอลำ
ค่ะ
อันคลิปใหม่เราก็ค่อยมาเว้ากันใหม่
ค่ะ
สุดท้ายนี้เราก็ขออำนวยอวยชัยให้ แอดมินอวยพรให้พี่น้อง
ขอให้พี่น้องที่มักหมอลำหรือมักน้องอุ๋งอิ๋งนี่มีความสุขความเจริญเด้อค่ะ แล้วก็ขอให้สู้ชีวิตต่อไปเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับให้มั่งมีศรีสุขครับมื้อนี้ก็มาคุยกันสองคนครับแอดมินช่อง อีสานบันเทิง999กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยเพื่อที่จะได้ผ่านเกณฑ์เร็วๆให้กำลังใจกันเนาะพี่น้อง
ค่ะ
สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมั่งมีศรีสุขครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ